ตาแตน
ตอนนี้กำลังเข้าแถวเช็คอินนะคะ แนะนำเลยใครที่จะเดินทาง แนะนำให้เช็คอินออนไลน์มาก่อน เพราะแถวจะสั้น
ใช่ค่ะดูเห็นไหม
เบนไปตรงนู้นดูแถวคนที่จะมาเช็คอิน
อันนี้คือแถวอันนี้แถวที่เช็คอินและออนไลน์นะคะจากบ้าน
ใช่ฝั่งนู้น
แล้วก็ข้างหลังนี่ก็คือ ตรงนี้ที่ยาวๆนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์ปอดตอนเที่ยงเนาะยังไม่ได้เช็คอินเลยก็คือยาวขนาดนี้เลย แล้วก็ตอนนี้รอนะคะ
เราต้องทำการศึกษามาก่อนเนาะเพราะว่า
ใช่
ในการเดินทางช่วงโควิดอะค่ะ บางอย่างเนี่ยประเทศปลายทางต้องการเอกสารอย่างหนึ่งแต่ว่าสายการบินอาจจะต้องการเอกสารอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเช็คดูทั้ง ให้ดีทั้งสายการบินว่าต้องการอะไร แล้วก็ทางประเทศปลายทางต้องการอะไร
ใช่ค่ะอย่างตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมคะน้องอ้อยอ้อยจะกลับเมืองไทยในช่วงนี้ใช่ไหมคะเอกสารที่ต้องการเนี่ยอ้อยแบบกลับแบบ
อ้อยกลับแบบกักตัวคือแบบ AQ 7 วันเนาะ
กักตัว โอเคค่ะอธิบายนิดนึงค่ะ ค่ะ
เช็คดูในเว็บไซต์แล้วเนี่ยสายการบินกาตาร์ต้องการเอกสารที่ต่างจากทางปลายทางคือประเทศไทยคือต้องการตัว ผลตรวจโควิดแบบ PCR ด้วย 72 ชั่วโมงก่อนบิน เพราะฉะนั้นเราก็ไปเตรียมไว้ ช่วงนี้ถ้าใครจะเดินทางต้องจองคิวตรวจโควิดแต่เนิ่นๆ เพราะว่าคิวหายากมาก
ใช่ค่ะเนาะหายากมากแถวบ้านเรายังไม่มีเลยเนาะเออ
ใช่
น้องอ้อยต้องไปตรวจที่มิลานอ่ะดูสิ
ใช่บ้านอยู่โคโมไปตรวจที่มิลานแต่ว่าเราจองแบบ express ไปเพื่อที่ว่า มั่นใจได้ว่ามันจะออกผลใน 24 ชั่วโมง ก็แอบลุ้นเหมือนกัน
อันนี้ค่ะใช่ค่ะมันก็ต้องตื่นเต้นไปนิดนึงนะคะการเปลี่ยนแปลงในส่วนใหญ่คือตอนนี้คือจะเข้าสนามบินอิตาลีมันจะต้องมีนี้เนาะหน้ากากใช่ไหมเออ
หน้ากาก แบบนี้
เออ
FFP2
นะคะอันนี้สำคัญมากเลยเนาะตะกี้นี่แบบบอกให้อ้อยแบบก่อนออกบ้านเนี่ยแบบขอหน้ากากเพราะว่าตัวเองมีหน้ากากแบบธรรมดาใช่ไหมคะคือแต่เข้าสนามบินอ่ะเขาบังคับเลยเนาะว่าที่เนี่ยตอนนี้ที่ประเทศเราเนาะ
เอาติดมาด้วย ใช่ใช่ ที่อิตาลีเข้าสนามบินขึ้นรถสาธารณะต่างๆ ตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้
รถไฟ อะไรอย่างเงี้ยเนาะสถานที่ราชการอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นหน้ากากแบบนี้ค่ะปีกนก <laughs> ไม่ใช่
ใช่หน้ากากแบบ
แบบยื่นมาเนี่ยจะทำให้หน้าดูเรียวขึ้นนะ <laughs> หน้าดูเรียวผอมนะคะแล้วก็เอกสารอะไรต่อคะหลังจากนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ น่าดูเรียวน่าดูเรียว นะ เอกสารที่ทำคือขั้นตอนในการทำของอ้อยอ้อยจะทำอย่างแรกเลยคือซื้อตั๋วเครื่องบิน ซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ทำการจองโรงแรมเพื่อกักตัว 7 วัน
โอเค
หลังจากจองโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ่ายเงิน โรงแรมก็จะออกใบ เอกสารว่าเราพักที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ
แล้วก็
ฮึบรรยากาศไปเรื่อยนะคะ
เราก็จะเอาเอกสารตัวเนี้ย ไปทำขอ Thailand Pass
โอเค
พอขอ Thailand Pass เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะจอง
ค่ะว่า15 นาทีเองใช่ไหมคะที่น้องอ้อยถาม <laughs> เออ
อ้อยทำได้ 15 นาทีก็ อยากให้เพื่อนๆดูดีๆเนาะค่อยๆอ่านดีๆว่าทาง เขาต้องการอะไรเอกสารอะไร ค่อยๆอ่านค่อยๆทำมันจะได้ไม่ยุ่งยาก
เนาะ ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่นี้ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะดูไปรอบๆนะ
อยู่ใกล้ๆหน้า
ใช่ค่ะ
ค่อยๆเปิดเนาะ
เสร็จแล้วเอกสารพอได้ Thailand Pass แล้ว PCR แล้วอะไรอีกต่อคะที่จะต้องมีทางโรงแรมใบจองโรงแรม
PCR แล้วก็ออกแล้วก็ตัวอ้อยเองเนี่ย เป็นคนบ้าเอกสารอยู่แล้วเตรียมไว้ปริ้นออกมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เป็นแบบ A4 เนาะ
กระดาษ A4 ปริ้นทุกอย่าง Thailand Pass ปริ้นตัวจองโรงแรมปริ้นตัวผลตรวจ PCR ปริ้นเอกสารในการแสดงว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้วทุกอย่างอยากได้อะไรมีให้หมด
เยอะมากเลยนะคะเอกสารใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะนี่คือการเดินทางแบบกักตัว7วันนะคะ
เผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดจริงๆ
quarantine เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนะคร่าวๆก็มีแค่นี้เองเนาะ
ใช่ใช่ แล้วแต่ condition ของทุกคนด้วยนะต้องดูดีๆ
ใช่ ค่ะ ค่ะตอนนี้ใช่ค่ะมันเป็นการเดินทางแบบว่า
ต้องค่อยๆดูดี
new normal เนาะคุณก็ต้องใช่ <laughs> แล้วค่ะอันนี้ค่ะก็คือข้อมูลการแนะนำคร่าวๆก่อนการเดินทางเรามาดูสถานที่จริงนะคะนี่ก็คือนะคะ
New Normal ทุกคน
ส่วนใหญ่นะของอิตาลีนะเราจะเดินทางด้วยสายการบินกาตาร์นะคะถูกและดีมีในโลกเนาะ ช่วงนี้กาตาร์ก็โปรโมชั่นเยอะมากนะคะแล้วก็เราก็โอเคในสายการบินนี้เพราะว่าเครื่องดีใหม่สะอาดแล้วก็ ราคาแบบสมเหตุสมผลเนาะ
ใช่
ใช่นะคะสำหรับสาวไทยค่ะทุกคนนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันนะคะว่าคลิปหน้าเอมี่กับน้องอ้อยนะคะหรือว่าเอมี่รอบหน้าก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ที่ เดี๋ยวดู
ใช่ค่ะว่าจะมีอะไรมาอัปเดตต่อระหว่างการเดินทางกลับไทยในช่วงนี้นะคะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวชมการคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบก็ กด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์และ Subscribe
กด Subscribe ด้วย
<laughs> ช่องนะคะ CiaoitsEmily นะคะเอมี่แสนซนคนสวยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะมาชมบรรยากาศรอบๆภายในสนามบินนะคะตะกี้ผ่านมาแวบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นส่วนของ Duty Free นะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนก็จะทราบดีนะคะ คนน้อยมากนะคะนักท่องเที่ยวมาทำ tax free น้อยมากนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นนะคะบรรยากาศรอบๆภายในสนามบินนะคะ มาเป็นซ่าแล้วข้างหน้าของเอมี่นะก็จะเป็นสายการบินเอทิฮัดนะคะ แล้วก็ถัดไปนะก็จะเป็นของกาตาร์นะคะนี่จะเป็น นี่ค่ะ อันนี้คือดอกาน่านะคะโอเค แล้วก็ตามไปนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดูรอบๆนะคะ แฟชั่นก็ยังมีอยู่นะคะโดลเช่กาบาน่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะของกาตาร์แอร์เวย์สนะคะ กาตาร์แอร์เวย์คนนะตอนนี้ยังน้อยมากนะพอดีน้องอ้อยเขาเช็คอินออนไลน์มาแล้วเนาะเราก็จะเดินไปด้านหน้าสุดเลยนะคะ แนะนำให้นะคะก่อนออกเดินทางนะคะ ให้เช็คอินออนไลน์มาก่อนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องต่อแถวยาวนะคะ นี่คือเป็นแถวสั้นนะคะ ข้างหน้านำไปแล้วค่ะเนี่ยโอเค ลุยกันเลย ค่ะ โดยรอบๆนะคะ โดยรวมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คิวนะคะ
นี่ค่ะสถานการณ์
ไม่ถึง 10 นาทีคิวก็ยาวมากนะคะ
คนเยอะมาก
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวอิตาลีเองนะคะเดินทางออกไปจาก
อันนี้ก็คือแถวยาวจนถึงตรงนี้เลย อันนี้คือ
ออกจากประเทศอิตาลีนะคะ เอกสารก็เตรียมพร้อมนะคะ ทุกคนนะเห็นไหมคะ ใหญ่มาก เตรียมตัวเดินทางกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ มาส่วนที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะคะ ก็คือด้าน Arrival นะคะ ตรงที่สนามบินมิลานโนมาเปนซ่าค่ะ ที่นี่ก็จะมีสถานที่ตรวจโควิด PCR แล้วก็ Rapid Test นะคะ เรียกว่า MXP นะคะ ตรงนี้สนนราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการ Express ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย 180 ยูโรนะคะ ส่วนภายใน 12 ชั่วโมงเนี่ยก็ 120 ยูโรนะคะ ลดหลั่นกันไป ส่วน Rapid Test นะคะ ก็แค่ 20 ยูโรสำหรับ 15 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ในการเดินทางระหว่างช่วงโควิดนะคะ ที่สนามบินมิลานโนมาเปนซ่านะคะ กับเอมี่แสนซนคนสวยนะคะ เที่ยวอิตาลีกับเอมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ